บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ วันก่อนนี้ผมได้พูดคุยกับพี่น้อง เกี่ยวกับเรื่องของความอิจฉาไปแล้วครั้งหนึ่ง วันนี้ผมขอต่อเกี่ยวกับเรื่องของความอิจฉาอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะว่า เรื่องของความอิจฉาเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นโรคร้ายที่ร้ายที่สุด ในหัวใจของมนุษย์ บ่อเกิดแห่งความชั่ว หรือการเข่นฆ่ากันครั้งแรกบนโลกใบนี้ มีที่มาจากความอิจฉา มีบ่อเกิดจากความอิจฉา อิจฉาริษยา จึงเป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดความชั่วช้าความเลวทรามต่างๆมากมายเหลือเกิน เมื่อเราย้อนไปดูในประวัติศาสตร์นะครับพี่น้อง ในสมัยของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลาม ท่านนบีอาดัมเนี่ยมีลูกคนแรก นะครับเป็นแฝดสองคน ชื่อกอบิลคนหนึ่งแล้วก็มีแฝดหญิง ไม่ได้ระบุชื่อในประวัติศาสตร์นะครับว่านางชื่ออะไร เป็นแฝดผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งชื่อกอบิลแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไม่รู้ว่าชื่ออะไร ต่อมาหลังจากนั้นอีกปีหนึ่งพระนางฮาวาตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูกออกมาอีกอีกท้องหนึ่งก็คลอดออกมาแบบแฝดเหมือนกันผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายชื่อฮาบิลผู้หญิงไม่ได้ระบุชื่อนะครับว่าชื่ออะไร แฝดทั้งสองท้องเลย คู่ของกอบิลก็เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งคู่ของฮาบิลเป็นน้องชายก็ชายหนึ่งหญิงหนึ่งเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นก็มีลูกอีกหลายๆคนนะครับ ต่อมาเมื่อลูกสี่คนเนี่ยที่มาจากแฝดคู่แรกแล้วก็มาจากแฝดคู่ที่สองเนี่ยเติบโตขึ้น เข้าสู่วัยหนุ่มสาวแล้ว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ใช้ให้ท่านนบีอาดัมเนี่ย จัดการแต่งงาน โดยให้แต่งสลับคู่กัน ท้องแรกเนี่ยคือกอบิลกับแฝดหญิง ท้องที่สองคือฮาบิลกับแฝดหญิง ให้กอบิลเนี่ยมาแต่งงานกับน้องหญิงของท่านฮาบิลให้ฮาบิลได้ไปแต่งงานกับน้องหญิงของกอบิลแต่งงานอะไรนะเขาเรียกว่าสลับคู่กันสลับคู่กัน ไม่ใช่คู่เดียวกันนะสลับคู่กัน ท่านกอบิลเป็นพี่ชายนี่ไม่ยอม จะแต่งงานกับผู้หญิงที่เป็นน้องหญิงของตัวเองเพราะนางทั้งสวย นางทั้งสวยสวยมากๆ แต่น้องน้องหญิงของท่านฮาบินเนี่ยไม่สวย นะครับ อัลลอฮ์ใช้ให้ทำกุรบานอะไรต่างๆตามที่เราได้รู้ไปแล้วนี่นะครับมาตอนหลังเนี่ย รู้แล้วว่าตนเองเนี่ยต้องได้แต่งงานกับน้องหญิงของท่านฮาบินอย่างแน่นอนซึ่งเป็นคนที่ไม่สวย ก็เลยอิจฉาท่านฮาบินอย่างมาก ทำยังไงรู้ไหมพี่น้องหยิบก้อนหินเนี่ยทุ่มที่ศีรษะของท่านฮาบินที่เป็นน้องชายทุ่มทีเดียวเนี่ยตายเลยพี่น้องตาย ตัดสินใจฆ่าน้องชายด้วยก้อนหินทุ่มไปที่ศีรษะตาย พอตายแล้วก็เสียใจ จะจัดการกับศพของน้องชายยังไงดี อัลลอฮ์ก็ส่งอีกามานะครับมาสองตัว มาจิกกันตายตัวหนึ่งตายอีกตัวยังมีชีวิตอยู่ไอ้ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เอา ตีนเนี่ยคุยคุยคุย คุยทรายเนี่ยแล้วก็เอาปากเนี่ยมาดึงตัวที่ตายเนี่ยไปหย่อนลงหลุมแล้วก็เอาตีนคุยคุยคุยทรายกบ เป็นตัวอย่างชี้ให้เห็นว่าท่านกอบินจะต้องจัดการกับศพชายน้องชายของท่านอย่างไร ซึ่ง เหตุการณ์การฆ่ากันในวันนั้นเนี่ยพี่น้องครับมันเป็นเหตุการณ์อาชญากรรมครั้งแรกบนโลกนี้ที่เกิดขึ้น การฆ่ากันตายเป็นคดีแรกที่เกิดขึ้นบนโลกนี้มีที่มาจากความอิจฉาริษยา เพราะนั้นการอิจฉาริษยาเนี่ยจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความชั่วร้ายต่างๆนานาอย่างมากมายถ้าพิจารณาดูแล้วเนี่ยพี่น้อง มันช่างโง่สิ้นดี เป็นคนที่โฉดเขลาสิ้นดี ที่ยังเอาความอิจฉาเนี่ยให้มันสิงสถิตอยู่ในหัวใจ กำจัดออกไปให้หมดพี่น้อง ใครที่เราเห็นเขาได้ดีแล้วเรารู้สึกไม่สบายใจจะอิจฉาเขาขอดุอาให้แก่เขาเลย ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขาขอดุอาให้แก่เขาแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์อย่าอัลลอฮ์อย่าให้จิตใจของข้าพระองค์นั้นได้อิจฉาริษยาต่อผู้อื่นด้วยเถอะ เพราะความอิจฉาริษยาเนี่ยพี่น้องครับ บรรดาอุลามะบอกว่าคนอิจฉาริษยาเนี่ยได้ทำความชั่วช้าเลวทรามในเวลาเดียวกันเนี่ยถึงหกรายการด้วยกันพี่น้อง ผมอ่านจากบทความแล้วโอ้โหคนอิจฉานี่มันทำบาปในเวลาเดียวกันถึงหกอย่างใหญ่ๆในเวลาเดียวกัน พี่น้องรู้ไหมคืออะไร พอรู้ตรงนี้แล้วต้องวางแผนนะเลิกการอิจฉาอย่างเด็ดขาด อย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าไปเกี่ยวข้อง หรือถ้าเกิดมีความอิจฉาอยู่ในหัวใจของเราแล้วแล้วกันนบีนบีบอกว่าฟาลาตับกี อย่าได้ละเมิดนะ ต้องระงับเอาไว้อย่าแสดงออกอย่าได้ละเมิดแล้วก็ รีบเร่งขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ช่วยกำจัดความอิจฉานั้นออกไปจากหัวใจของข้าพระองค์ด้วยเถิด หกประการที่เป็นเป็นสิ่งที่เป็นความเลวที่คนอิจฉาเขาเนี่ยนะได้ปฏิบัติสิ่งเลวๆเนี่ยหกรายการดังต่อไปนี้ในเวลาเดียวกันข้อที่หนึ่ง คนที่อิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยแปลว่าคนคนนั้นไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์เกลียดที่สุด อัลลอฮ์สาปแช่งไงพี่น้อง ก็พระองค์กำหนดว่าสิ่งเหล่านี้ดีสำหรับคนคนนี้อัลลอฮ์ก็กำหนดให้มา แต่เราดันไปต่อต้านอัลลอฮ์กำหนดสิ่งดีให้แก่เขาแต่เราไปอิจฉาเขาต้องการให้สิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยหลุดพ้นไปจากคนที่เราพบเห็น นั่นแสดงว่าเราต่อต้านกำหนดของอัลลอฮ์ไม่พอใจต่อกำหนดสภาวะการของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งถือว่าเป็นบาปใหญ่มาก นะครับ เหมือนกันเวลาเราป่วยเนี่ยใครกำหนดพี่น้อง อัลลอฮ์กำหนด ถามว่าด่าความเจ็บป่วยได้ไหมถ้าด่าความเจ็บป่วยก็เท่ากับด่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จึงโกรธกริ้วมาก คนที่ไม่ยอมจำนนกับ กำหนดสภาวะการกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะนั้นคนที่เขาได้ดีนะอัลลอฮ์กำหนดนะเราไม่พอใจเราอิจฉาเขาแสดงว่าเราเนี่ยไม่พอใจต่อกำหนดของอัลลอฮ์เป็นบาปที่ใหญ่มากหนึ่งบาปแล้วนะ บาปที่สองคนอิจฉาริษยากับเขาเนี่ยนะ จะมีความอาฆาตมาตร้ายต่อผู้ที่ถูกอิจฉา อยู่ตลอดเวลา อาฆาตมาตร้ายคิดไม่ดีกับ กับคนที่ เราไปอิจฉาเขานะ ผู้อิจฉานี่จะเกิดความอาฆาตมาตร้ายต่อผู้ถูกอิจฉาอยู่ตลอดเวลา ถามว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีไหมคิดไปในทางที่ไม่ดีคิดที่จะทำร้ายเขาคิดที่จะกำจัดความดีที่ประสบกับคนนั้น ให้มันสิ้นซากไปโดยเร็วที่สุด ถ้าสามารถทำด้วยตัวเองอัลฮัมดุลิลละห์จะทำเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับหัวอกของคนที่อิจฉา ส่วนใหญ่แล้วหรือไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้คนอิจฉาริษยาคนอื่นนั้นพี่น้องครับจะมีจิตใจอาฆาตพยาบาทต่อผู้ที่ถูกอิจฉาอยู่ตลอดเวลา ประการที่สาม ท่านนบีบอกว่าเป็นการทำลายความดีของตนเองให้หมดไปอย่างรวดเร็ว นี่เป็นความชั่วสุดๆนะพี่น้อง เป็นความชั่วอย่างมากทำลายทำลายความดีของตัวเอง ท่านนบีบอกเป็นเป็นความอัปยศนะ ถือว่าเป็นความชั่วช้าเป็นความเลวทรามอุตส่าห์ทำดีแล้วแล้วก็ทำลายความดีของตัวเอง ซอดกอช่วยเหลือคนยากคนจนเด็กกำพร้าคนตกจากอนาถาคนทุกข์ร้อนมาช่วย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 เสร็จ แล้วก็ไปอวดเขา ไปทำลายความดีตรงนั้นด้วยการโอ้อวดหรือไปทำลายความดีตรงนั้นด้วยการลำเลิกบุญคุณคนคนนี้เป็นคนที่ อัปยศสิ้นดี เป็นบุคคลที่ชั่วช้านะพี่น้องไม่ใช่เป็นคนดีนะ นั่นน่ะอิจฉาริษยาท่านนบีบอกว่าทำลายความดีให้หมดไปอย่างรวดเร็วความดีของตัวเองนะดันทำลาย มีบ้านอยู่สามหลังสมมติอย่างนี้ ฉันมีบ้านอยู่สามหลัง เดือนก่อนนี่เผาเล่นไปหลัง พี่น้องบ้าป่ะเนี่ยพอเดือนนี้อยากจะเผาเล่นอีกสักหลัง ไม่ผิดกฎหมายด้วยอยู่ในที่ของฉันฉันฉันปลูกแล้วฉันก็เผาแล้วก็ยืนดูมันบ้าหรือเปล่าเป็นอย่างนั้นน่ะ นั่นคือคนที่ทำลายความดีคนทำลายเนี่ยมากความโปรดปรานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนคนนี้คือการคือคนที่ทำบาปใหญ่ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วเขา สามบาปแล้วนะหนึ่งไม่พอใจต่อกำหนดของอัลลอฮ์สองอาฆาตมาตร้ายต่อผู้อื่นอยู่ตลอดเวลาสามทำลายความดีของตัวเองให้หมดไปอย่างรวดเร็วสี่ ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ในทุกขณะที่จิตใจมีการอิจฉาริษยา อิจฉาเขาประมาณ เดือนหนึ่งอิจฉาเขา นั่นแหละ ใจที่มีความอิจฉาริษยาเขาเท่ากับว่าจิตใจตรงนั้นได้ทำบาปอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีเป็นบาปที่อัลลอฮ์บันทึกอยู่ในบัญชีแห่งการงานของเรา ดีไหมเนี่ยพี่น้อง ที่จะถูกบันทึกลงไปในความในบัญชีแห่งการงานของเราก็คือฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาฝ่าฝืน เหมือนคนที่เป็นผู้ชายเนี่ยใส่ทองคำเนี่ยนั่นน่ะฝ่าฝืนต่ออัลลอฮ์ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย เพราะอะไรเพราะทำบาปอยู่ตลอดเวลา คนที่อิจฉาริษยาก็เช่นเดียวกันเท่ากับคนคนนี้ฝ่าฝืน ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆขณะที่จิตใจมีการอิจฉาริษยา ข้อที่ห้า จะมีจิตใจที่ครุ่นคิดแต่ในสิ่งที่เลวทรามต่ำช้าตลอดเวลา คิดในเรื่องไม่ดีตลอดคนอิจฉาคนอื่น ไม่มีทางที่จะคิดเรื่องดี จริงไหมครับ การอิจฉาที่เกิดขึ้น กับหัวหัวใจของมนุษย์นี่นะถ้าอิจฉาใครก็ตามแต่ มีไหมที่คิดจะไปทำดีกับคนคนนั้น มีไหมที่จะคิดไปทำในสิ่งที่เป็นความรักความโปรดปรานของอัลลอฮ์ต่อคนคนนั้น ไม่มีเลยพี่น้องครับ ไม่แสดงออกทางอากัปกิริยาก็ทำหน้าบึ้งตึงหรือบางทีก็กลั่นแกล้งเข้าใส่ร้ายเข้าจนกระทั่งทำให้คนคนนั้นได้รับความเสียหายไปทั้งๆที่คนที่ถูกอิจฉาไม่ได้ทำความไม่ดีตามที่เราได้กล่าวหาเขาเลย เราก็จะพยายามกล่าวหาเขา เพราะฉะนั้น จะมีจิตใจที่ครุ่นคิด ในสิ่งที่เลวทรามต่อคนอื่นตลอดเวลานี่คือความเลวประการที่ห้าประการที่หกพี่น้องครับ เหยียดหยาม การกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันแรกบอกไม่พอใจพระกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรงนี้ก็บาปมากพอแล้ว และไอ้ความดีที่มันเกิดขึ้นแล้วเราไปดูถูกเหยียดหยามคนคนนั้นใส่ร้ายนินทาเขาก็เท่ากับว่าเรานั้นเหยียดหยาม การกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อต้านการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผลร้ายทั้งหกประการนี้พี่น้องครับ มันเป็นสิ่งที่พอหรือยังที่ณเวลานี้เราจะเลิกคิดอิจฉาริษยาคนอื่น ใครที่เขาได้ดีอัลฮัมดุลิลลาห์ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้แก่เขาครั้งก่อนที่บอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับว่าใครก็ตามแต่ที่เขาได้ดีเนี่ยอย่าไปอิจฉาเขาแต่ในทางตรงกันข้ามต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เขาได้ดีแบบเนี้ยมากขึ้นไปอีกมากขึ้นไปอีก และอัลลอฮ์ก็จะส่งมาเลกามายืนอยู่เคียงข้างเรา มาทำอะไรครับพี่น้องมาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์นั้น มอบ มอบให้แก่เราในสิ่งที่เราขอให้แก่พี่น้องของเราขอให้ขอด้วยความจริงใจก็แล้วกัน ยิ่งรักเขายิ่งขอดุอาให้แก่เขายิ่งเข้าไปแสดงความยินดีกับเขาอัลลอฮ์ยิ่งให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในคุณงามความดีที่จะได้รับ แต่ถ้า ยิ่งโมโหเขายิ่งโกรธเขายิ่งเกลียดเขายิ่งอิจฉาเขาเราก็จะต่ำลงต่ำลงต่ำลง พินาศทีละเล็กทีละน้อยวันแล้ววันเล่าในที่สุดชีวิตก็จะพบกับความวิบัติและก็ความพินาศ แต่ที่ผมเคยบอกกับพี่น้องไปแล้วนะครับว่า อิจฉาเขาเนี่ยเราพินาศ หกประการเนี่ยเป็นความชั่วช้าสามานจริงๆสำหรับบุคคลที่มีจิตใจที่อิจฉาริษยาคนอื่น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกว่า คนมีอีมานต่ออัลลอฮ์จริงๆนะ จะไม่มีเลยความอิจฉาที่เกิดขึ้นในหัวใจของเขาถ้าเขามีอีมานต่ออัลลอฮ์จริงๆท่านนบีบอกอย่างนี้นะครับว่าลายัจตะมิอูฟีเจาฟิอับดินอัลอีมานุวัลฮัซัด จะไม่มารวมที่จิตใจ ของคนคนหนึ่ง นะครับสิ่งเนี้ย จะไม่มารวมที่จิตใจของคนคนหนึ่งในเวลาเดียวกันคืออีมานกับการอิจฉาริษยาเนี่ยจะไม่มาอยู่ในหัวใจของใครพร้อมๆกันถ้ามันมีอิจฉาแสดงว่าอีมานหมดแล้วถ้ามีอีมานอย่างแท้จริงอิจฉาเนี่ยก็จะต้องหมดไป เพราะฉะนั้นในการที่เราอิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยนะพี่น้อง จึงจะต้องมาหันมาถามดูตัวเองว่าอีมานของเราในขณะนี้นะมันหมดไปแล้วหรือ ตามที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ พอท่านนบีบอกว่าอิจฉากับอีมานมันจะไม่มาอยู่ในหัวใจของใครคนหนึ่งในเวลาเดียวกันถ้าวันนั้นมีอิจฉาตอนนั้นมีอิจฉาอีมานไม่อยู่แล้ว ถ้ามีอีมานที่มั่นคงอิจฉาริษยาก็จะหมดไปเอง เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ เชื่อมั่นยอมจำนนยำเกรงต่ออัลลอฮ์ มีอีมานที่มั่นคงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง และความอิจฉาริษยาก็จะคลี่คลายไปจากจิตใจของเรานะครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์